สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Nancy Vet Life Lecture Room อีกครั้งค่ะ และวันนี้นะคะแนนมากับคลิปตามสัญญานะคะ ที่เคยพูดเอาไว้แล้วนะคะ จากครั้งที่แล้วนั่นก็คือ ยาป้องกันเห็บหมัดในสุนัขแบบครบจบคลิปเดียวค่ะ คือเนื่องจากยาค่ะมันมีค่อนข้างเยอะมากนะคะ แล้วก็มีหลากหลายรูปแบบด้วยนะคะ ดังนั้นวันนี้แนนจะขอแยกเป็นสองหมวดหมู่ใหญ่ๆนะคะ ให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะคะ หมวดหมู่แรกนะคะ ก็คือเป็นยาเดิมที่เราเห็นมาเนิ่นนานแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมาในรูปแบบหยดกับฉีด ยี่ห้อก็คือตามที่เขียนเอาไว้ได้เลยค่ะ โดยนะคะ ยาฉีดมีอย่างเดียวคือไอเวอร์เมกตินนะคะ ซึ่งมันไม่ใช่มาในรูปแบบหยดหรือกินนะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นมันไม่ได้จดทะเบียนนะคะ มันมาแบบเป็นยาเถื่อนนะ อันนี้ต้องระวัง ส่วนในกลุ่มยาใหม่นะคะ มาในรูปแบบกินซะมากค่ะ มีทั้งแบบหนึ่งเดือนสามเดือนนะคะ แล้วก็ทุกคนน่าจะเห็นเลยว่าชื่อยานะคะ ที่อยู่ในวงเล็บมันจะลงท้ายด้วยลาเนอร์ลาเนอร์หมดเลย เป็นการบ่งบอกว่าเป็นยาที่ใหม่หน่อย แต่ก็ไม่ได้ใหม่นะคะ คือเขาพัฒนากันมาเป็นสิบปีเพื่อให้ปลอดภัยกับสัตว์เลี้ยงนั่นเองค่ะ เนื่องจากยามันมาเป็นแบบนี้นะคะ ดังนั้นแนนจะขอแบ่งหัวข้อในการตอบคำถามคลิปนี้นะคะ ตามวัตถุประสงค์ของเจ้าของที่ต้องการใช้งานในแต่ละครั้งนะคะ ดังนั้นนะคะ เวลาที่ใครนะคะ อยากจะรู้ว่าตัวเองควรใช้ยาชนิดไหนให้กับสัตว์เลี้ยงนะคะ ควรเริ่มที่คำถามนี้เลยค่ะ ถ้าต้องการรักษาเห็บหมัดขี้เรื้อนหรือว่าไรในหู คือไม่ว่าจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ หรือว่ามีปรสิตพวกนั้นแล้วมีโรคมีอาการแล้วควรใช้อะไร อันนี้นะคะก็มีหลายแบบให้เลือกนะคะ แต่ถ้าไม่ได้แบบจำกัดงบเนาะ มีตังนะคะ แล้วก็อยากจะใช้ให้ได้ประสิทธิภาพได้ผล นี่เลยค่ะ เรียงลำดับมาให้ เหตุผลนะคะว่าทำไมซิมพาริก้าไปอยู่ด้านหลัง ก็คือเอ่อยาเขาอะค่ะ ในกลุ่มเดียวกัน เขาเป็นยาที่เก่ากว่านะคะ ดังนั้นความได้ผลถ้าเทียบกันในระดับการเคลมแล้วอะค่ะ ก็คือน้อยกว่าอีกสองตัวหน้านะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบไม่มีงบเนาะ กินก็ไม่ได้นะคะ ก็หยอดก็ยังได้อยู่นะคะ ก็คือตัว Revolution นะคะ ส่วนแบบฉีดก็ได้เหมือนกันคือ Ivermectin แต่ Advocate อะเขาฆ่าเห็บสู้คนอื่นไม่ได้นะคะ ดังนั้นถ้ามีเห็บอาจจะขอให้แบบเป็นช้อยที่ไม่เอา ส่วน Ivermectin นะคะ ข้อจำกัดของมันเลยค่ะสำคัญคือมันแสบ ในกรณีที่สองนะคะ ถ้าเกิดเราอยากจะรักษาพยาธิหนอนหัวใจล่ะ อันนี้นะคะเป็นโรคที่ค่อนข้างสำคัญนะคะ แล้วก็มากับยุง ดังนั้นการป้องกันจะมากกว่าการรักษา แต่ถ้าเกิดต้องรักษาจริงๆก็นี่เลยค่ะ Advocate ได้ดีกว่า Revolution นะคะ คือ Advocate เขาเคลมเลยว่าสามารถกำจัดนะคะ ตัวอ่อนของพยาธิหนอนหัวใจในระยะที่สามได้นะคะ แต่ถ้าไม่ได้ใช้เป็นแบบหยดอันนี้นะคะ มันจะมียาตัวอื่นไหมที่คุณหมอนะคะ หรือสัตวแพทย์ใช้กันก็คือตัว Heartgard นั่นเองค่ะ Heartgard เนี่ยจะได้ทั้งตัวป้องกันแล้วก็รักษาเลย แต่ข้อเสียของมันคือมันจัดการตัวพยาธิหนอนหัวใจได้อย่างเดียวนะคะ เห็บหมัดอะไรจัดการไม่ได้เลย ดังนั้นแนนก็เลยไม่ได้ใส่มันเอาไว้ในกลุ่มยาตั้งแต่แรกนะคะ ข้อสำคัญนะคะ ยาในกลุ่มของไอเวอร์เมกติน เมกติน หรือว่ายากลุ่มใหม่ที่เป็นพวกลาเนอร์อะไรทั้งหลายอะ ห้ามให้สัตว์เลี้ยงที่ตรวจพบเจอว่าป่วยด้วยพยาธิหนอนหัวใจเด็ดขาดนะคะ ไม่อย่างนั้นเกิดปัญหาแน่นอนนะ นั่นก็เพราะนะคะ ตัวยาเนี้ยมันอาจจะไปฆ่าตัวแก่ที่อยู่ในหัวใจได้นะคะ แล้วมันก็อาจจะไปอุดตันที่เส้นเลือดในปอดนะคะ หรือบริเวณตัวทางออกของหัวใจนะคะ เกิดเป็นสภาวะหัวใจล้มเหลว หรือว่าแรงดันปอดขึ้นสูงจนช็อกได้นะคะ อันนี้ข้อห้ามสำคัญนะคะ ในการรักษาเรื่องของพยาธิหนอนหัวใจเลย ดังนั้นเพื่อความชัวร์นะคะ ตรวจเลือดก่อนดีที่สุดเลยค่ะ ทีนี้ถ้าเป็นกรณีแบบมีเห็บอย่างเดียว แล้วก็ไม่ค่อยมีเงินเลยค่ะคุณหมอ แต่ว่าสุนัขก็กินไม่ได้เลยนะคะ ถุยทิ้งตลอด ถ้าจะให้จับฉีดยาก็คือจับไม่ได้เหมือนกัน หืม เป็น condition ที่ยากมากๆเลยอะ คือใช้คำว่าแบบสุนัขตัวเนี้ยแบบเล่นตัวเหมือนหมาจรเนาะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ก็มีตัวเลือกค่ะ เอาแบบดีกว่าไม่ทำอะไรเลย เห็บพอได้นิดหน่อยสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ Frontline ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็น Frontline ยี่ห้ออย่างเดียวนะคะ เป็นยาอื่นของไทยก็ได้เยอะแยะที่เป็นยี่ห้อฟิโปนิลนะคะ คือหมายถึงตัวยาเป็นฟิโปนิลเนาะ ใช้ได้หมด แต่ถ้าพอมีงบบ้างอ่ะ ก็อาจจะขยับ step มาหน่อย Revolution Revolution ก็เคลมได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ได้ benefit คือได้ผลประโยชน์ในเรื่องของพวกขี้เรื้อนด้วยอะไรในหูด้วย แล้วก็พวกของพยาธิหนอนหัวใจด้วยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นถ้ามีงบก็ขยับหน่อย แต่ถ้าสมมุติว่างบก็ไม่ค่อยได้มากค่ะ แต่ว่าพอจับฉีดได้นะคะ เห็บไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ประมาณ สี่ห้า ตัวก็ไอเวอร์เมกตินก็ยังได้ผลอยู่นะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะแสบอะ ดังนั้นเวลาถ้าจับบังคับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับ condition เลย ในกรณีที่แบบมันมีตัวเลือกเยอะขนาดนี้ค่ะ แนะนำว่าถ้ามันมีเห็บ ขอให้ไปสิ่งที่ดีที่สุดที่ราคาเราไหว เพราะว่าไอเวอร์เมกตินกับ Frontline มันฆ่าเห็บได้ไม่มาก ส่วนใหญ่มันเน้นป้องกันมากกว่ารักษา ดังนั้นโอกาสที่มันแบบ ไม่หมดอะ ตายไม่หมดยังมีอยู่เยอะนะคะ ส่วนในกรณีที่ใครบอกว่า อืม ไม่จำกัดงบค่ะ แต่ขอแบบครบจบในอันเดียว ไม่อยากจะแบบป้อนซ้ำ ไม่อยากจะให้กินซ้ำ ไม่อยากอะไรบ่อยๆ แบบไม่อยากจะหลายตัวนะคะ อันนี้ตัวเลือกเยอะมากเลยจริงๆอะไรก็ได้นะคะ แต่ถ้าแบบชอบมาสายกิน แบบสุนัขแบบไม่อยากบังคับเนาะ ก็ได้หมดเลยค่ะ ยี่ห้อนี้ Neckgard Simpario นะคะ แต่ต้องเป็น Spectra นะ Trio นะ เพราะมันได้พยาธิหนอนหัวใจด้วยไง ถ้าหยดก็ Revolution Advocate ได้นะคะ เราป้องกันไงแล้วก็ครบจบ ส่วนฉีดไม่กลัวแสบก็ไอเวอร์เมกติน ไอเวอร์เมกตินยังได้ผลนะคะ ทั้งในเรื่องของเห็บขี้เรื้อนอะไรอย่างเงี้ย คือได้ดีเลยแหละ ข้อสำคัญนะคะ ที่หลายคนอาจจะแบบหลงลืม บาเวกโตไม่ป้องกันพยาธิหลอดหัวใจนะ ส่วนฟอนไลน์ก็คือไม่ได้ป้องกันอะไรนอกเหนือไปจากนี้เลยนะคะ ดังนั้นการเลือกใช้ยาพวกนี้นะคะ ให้ระวังมากที่สุดเลย สุดท้ายนี้นะคะ ข้อควรระวังของการซื้อยาเห็บหมัดนะคะ แนนพูดหลายครั้งแล้วแหละว่าระวังนะคะ เพราะว่าช่วงนี้การปลอมของเขาแนบเนียนมากทุกคน คือยาสัตว์เป็นอะไรที่ปลอมง่ายนะคะ แล้วก็เออมันมีช่องว่างนะคะ ทางกฎหมายที่ค่อนข้างเยอะ แนะนำว่าให้ซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้จริงๆ ระวังของปลอมนะคะ แล้วก็เวลากินยาสังเกตหลายบ้านเลยคืองบไม่ถึงไงก็จะซื้อแต่ยาเดิมๆ ปรากฏว่ามันไม่ได้ผลนะคะ แล้วก็เห็บไม่ตาย เห็บก็ดื้อยาไปอีกอะไรเงี้ยค่ะ คือถ้าไม่ได้ผลก็หยุดใช้นะคะ อย่าไปทู่ซีใช้จะดีกว่านะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะคะ ก็คือถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นจากการใช้ยานะคะ แนะนำให้ปรึกษาสัตวแพทย์ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเอ่อชะล่าใจหรือว่าคิดว่า เอ๊ะ หรือว่ายาตัวนี้มันไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทียาบางตัวมันมี side effect กับโรคบางโรคที่ห้ามด้วยนะคะ ดังนั้นก่อนที่เราจะจ่ายยาค่ะ คุณหมอเขาจะถามก่อนเลยว่าสุนัขของเรามีโรคประจำตัวเลยหรือเปล่า ซึ่งมันเป็นข้อบังคับนะคะ แล้วก็สำคัญมากๆเลยในการที่จะแบบขายยา ถ้าเราซื้อออนไลน์มันจะไม่มีตรงนี้ไง ดังนั้นนะคะ การซื้อยาในคลินิกหรือโรงพยาบาลสัตว์นะคะ ถึงแม้ราคามันจะแบบสูงหน่อยนะคะ แต่ก็จะมีประโยชน์ตรงนี้แหละ เพราะว่าถ้าเกิดเรามีโรคประจำตัวอะไรนะคะ ที่แบบว่าหลีกเลี่ยงได้อย่างเงี้ยค่ะ สัตวแพทย์เขาก็จะเลือกยาที่ปลอดภัยกว่าให้ คือจากที่แนะนำทั้งหมดอะไม่ได้หมายความว่ายาทั้งหมดมันไม่ปลอดภัยนะคะ แต่ว่ายาในบางกลุ่มเองอะค่ะ มันก็เหมาะสมกับสุนัขบางประเภทนะคะ อย่างเช่นยาบางกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะ เขาอาจจะไม่เหมาะกับสุนัขที่มีปัญหาในเรื่องของโรคทางระบบประสาท เนื่องจากยามันมีผลต่อพวกสารสื่อประสาทนะคะ ในตัวของเห็บ แต่เผอิญยามันแพร่สู่กระแสเลือดผ่านทางการแบบเข้าไปในร่างกายเนาะ ดังนั้นมันอาจจะส่งผลต่อสัตว์เลี้ยงตัวนั้นด้วยไม่มากก็น้อยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นตัวที่ไม่มีโรคอะไรเลย แบบใช้คำว่าแข็งแรงดีก็ไม่มีปัญหาตรงนี้นะ แต่ถ้าเกิดมีโรคล่ะ แล้วเจ้าของไม่รู้บอกว่ายาตัวนี้กำจัดเห็บได้ดีมากไปเอามา และปรากฏว่าสุนัขหรือสัตว์เลี้ยงของเราอะค่ะ เกิดมีอาการป่วยขึ้นมาหรืออาการกำเริบ อันนี้ก็เป็นปัญหานะคะ ดังนั้นปรึกษาสัตวแพทย์นะคะ เลือกซื้อสถานที่ที่น่าเชื่อถือได้นะคะ แล้วก็ปลอดภัยยังไงยังไงก็มั่นใจได้ดีกว่าค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปครบจบในคลิปเดียวมาแล้วนะคะ คลิปนี้อาจจะดูสั้นสักหน่อยนะคะ แล้วก็แนนไม่ได้ลงรายละเอียดดีเทลของแต่ละยี่ห้อไปนะคะ เพราะว่าอาจจะติดปัญหาเรื่องของลิขสิทธิ์ได้ แต่แนนก็แบบใส่ชื่อของตัว ยี่ห้อไว้ให้นะคะ เจ้าของนะคะ หลายๆท่านสามารถแคปหน้าจอนะคะ หรือหยุดเอาไว้แล้วก็อ่านเอานะคะ <laughs> ว่ามันมียี่ห้ออะไรบ้าง หรือถ้าเกิดใครนะคะ มีข้อสงสัยอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ถามมาได้นะ แต่แนนเชื่อว่าคลิปนี้มันน่าจะแบบส่วนใหญ่ก็คือจบแหละ คือไม่น่าจะมีโรคอื่นอะไรอีกแล้ว เพราะว่าในของสุนัขเองอะค่ะ ยามันก็ไม่ได้แบบมีใหม่อะไรมากไปกว่านี้ แล้วก็โรคที่เป็นอะค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมีแค่เท่านี้นั่นเองนะคะ ยังไงยังไงนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย